สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้พามาชมรถใหม่ป้ายแดงครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ เพิ่งออกมาเลย คันนี้ป้ายแดงครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ครับ นี่ครับ โอ้ ไถเข้าดีครับ ดินแบบนิ่มๆเลย ดินแบบสวยมากครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พามาชมรถใหม่กันหน่อยครับ ใช้ผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วครับ อ่ะ โอ้ เข้าดีจังเลย รับจ้าง ไถไม่แพงครับนี่ ไถไม่แพงปั่นไม่แพงครับโซนนี้ โอ้ รถใหม่ป้ายแดง นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการไถของพี่เขาหน่อย วันหนึ่งนี่ ก็ได้อยู่ประมาณ สิบห้าไร่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะ ตามไปดูหน่อย ผานตาช้างครับ เห็น เห็นบอกว่าเป็นล้าน ล้านนิดๆเลยนะ อุปกรณ์สามชิ้นนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมยอดฮิตเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด โอ้ เข้าลึกยันแกนโลก นี่ครับ เสริมท่อปลายท่อแต่งซิ่งด้วยครับนี่ เห็นบอกว่าซื้อมาพันเจ็ด เฮ้ย แบบนี้สวยดีครับ ไม่สูงมาก ปลายท่อ ถ้าสูงไปก็อาจจะสั่นได้ครับ น่าจะแปลงคอ ออกมาครับ แล้วก็สวมเอา คลิปหน้านะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอชมครับ คลิป คลิปหน้าจะพา ไปดูว่าเขาเก็บหัวงานกันยังไงเนาะ เดี๋ยวต้องรอชมครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้แทงมุมเลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเขาจะเก็บงานยังไง แต่สไตล์ของเขาก็ นี่ครับ ไถ ไถด้านข้างเข้าใน แล้วก็หางนี่จะ ไถไปชิด ไปชิดฝั่งนู้นเลยนะ ชิดคันนาเลยนะนะครับ ปลายท่อ โอ้ ดินกำลังดีเลยครับ สวยเลย ไถกบฟางต่อฟางไว้ เป็นปุ๋ย โอ้ เข้าดีจัง ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาชมรถไถกันหน่อย โอ้โห เข้าลึกมาก นี่ขนาดวิ่งช้าๆนะ ก็ลืมถามว่าวิ่ง วิ่งเกียร์ไหนเนาะ ถ้าวิ่งเร็วนี่ดินนี่จะสาดออกไปเยอะนะเนี่ย ดินจะกระเด็นออกไปเยอะนะ นี่ขับช้าแล้วนะเนี่ย โอ้ เขาเอาสุดคันนาเลยครับ เดี๋ยว มารอชมกันครับ เดี๋ยวจะลงเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับ ไร่ละสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบบาท จะได้ค่าน้ำมันไหมเนี่ย จะได้ค่า อะไหล่คืนไหม ซูมให้ดูแล้วกันครับ คุณครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับวันนี้แดดไม่ออกเลยครับ ลมหนาวมาแล้วครับพี่น้อง ลมแรง อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะ มาแบบช้าๆครับนิ่มๆครับ แต่พอดูด้านหลังผานไถนี่ เหมือนไปเร็วครับ โอ้ เพิ่งออกมายังไม่ได้ป้ายเลยนะเนี่ย เจ็ด เจ็ดสิบสองชั่วโมง ก็ดินไม่แข็งครับ ไถ ค่อนข้างจะไถง่ายเลยแหละ เจอดินแข็งนี่ก็อาจจะ ผานหกนี่ก็ไม่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อ่ะ อีกประมาณสามรอบพี่น้อง ก็มารีวิวการทำงานของรถไถห้าสิบแรง ใครสนใจก็ ลองศึกษาหรือว่าติดต่อคูโบต้าไปได้ครับ เอาอีกรอบเดียวก็น่าจะหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ไปดีครับ น่าจะยกหน้าขึ้นอีกสักนิดนะผมว่า ฮะ เขาจะเก็บหัวงานเลยไหมหรือว่ายังไง จะต้องรอชมครับ นาอาจจะไม่ตรงครับ ถอยมาเก็บหน่อย ยังไม่เก็บหัวงานครับฝั่งโน้น น่าจะกลับมาอีกรอบครับพี่น้อง แล้วรอชมครับ มาแล้วครับ รถใหม่ป้ายแดง เสียงเครื่องนี่นิ่มมาก โอ้ มาแล้วครับ น่าจะต้องมาเก็บอีกรอบนึงนะ กลับมาอีกรอบนะ โอ้ ดูครับเป็นร่องเลยอะ ต้องเก็บครับต้องเก็บมาอีกรอบหนึ่ง อู้ดินนี่ไถง่ายครับถือว่าไถง่าย ไม่กินกำลังรถเยอะด้วย ถ้าดินแข็งก็ค่อนข้างจะเสียเวลาด้วยครับไม่เข้าต้องถอยมาเก็บงาน อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับว่า จะเก็บหัวงานเลยหรือว่ายังไงครับ มาแล้วครับ เก็บอีกหน่อยครับไส้กลางเอาสวยๆหน่อย ต้องเก็บให้เจ้าของนาชอบหน่อย เดี๋ยวเจ้าของนาไม่ ไม่จ้างครับ ไปครับ ตามไปดูครับ แต่ก็เก็บมาอีกรอบนึงก็พอดีครับ อ่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมเขาเก็บหัวงานครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันครับสวัสดีครับ